ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังมาตินโอเดกาดนะครับผม โอเดกาดตัวล่าสุดนะติดฟีเจอร์เขียวบ่อยนะ โอเดกาดจะเป็นตัวที่ติดฟีเจอร์เขียวค่อนข้างบ่อย พอสมควร นะครับผมเอ๊ะก็3ครั้งเองนะ แต่3ครั้งเนี่ยแต่ สังเกตมานะถ้าเป็นแพ็คอาร์เซนอลนะจะมีโอเดกาดน่าจะเกือบทุกแพ็คแหละเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ยังไงอะ เป็นตัวหลักของอาร์เซนอลไปแล้วนะ ครับผมโอเค โอเดกาด แต่ล่าสุดเป็นกองกลางว่ะ ตัวล่าสุดเป็นกองกลางกลางแบบกลางธรรมดานะ อาจจะมีเกมรับเข้ามาด้วยหรือเปล่า ใช่มีเกมรับเข้ามาด้วย ถ้าเป็นกลางรุกโอ้โห กลางรุกก็ได้นะเกมรุกก็ดีกว่าตัวดาบิเดนะ แต่ครองบอลทั้งหมดห่างเยอะมากเลยว่ะ แต่ส่งสั้นดีกว่าจบสกอร์ดีกว่าเฮ้ย ความหลากหลายเยอะนะ ความหลากหลายเยอะนะ ความหลากหลายเยอะ นะ แต่ดาบิเดมันจะเน้นๆแบบ ครองบอลแบบดีๆเลยอ่ะ ครับผมโอเคแต่ตัวล่าสุดเนี่ยดีนะ96นะแต่เป็นกองกลางว่ะ กองกลาง โอเดกาดที่เป็นกองกลางเหรอ เวอร์ชันนี้ ที่เป็นกองกลาง โอ้โห โอ้โห และตัวนี้เกมรับดีด้วยนะ อันนี้94นะ ฮะแต่ตัวนี้จะได้จ่ายบอลที่โหดมากจบสกอร์เกมรุก โอเคนะครับผมตัวล่าสุดดีกว่าที่เป็นกองกลางนะเอาที่เป็นกองกลาง ตัวนี้ก็กองกลางว่ะ ตัวนี้ก็กองกลางว่ะ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าตัวนี้จะดูดีกว่าไหม โอเดกาด แหม เทียบยากนะเกมรุกดิตัวล่าสุดได้ ครองบอลทั้งหมด3อย่างในตัวนี้ได้จ่ายบอล เนี่ยได้2สั้นตัวนี้แต่ได้เปิดบอลที่ดีกว่านะเนี่ย จบสกอร์ตัวนี้ทีนี้เด่นจบสกอร์ว่ะ ได้จบสกอร์ว่ะ นะ ได้จบสกอร์ได้ความโค้งว่ะ เกมรุกจบสกอร์ตัวนี้จะทำได้ดีนะเดี๋ยวดูก่อน นะรู้สึกว่าจะดีที่สุดแล้วมั้งผมว่าเนี่ย จะทรงแล้ว เกมรุกดีสุดจบสกอร์เนี่ยนะรู้สึกว่าเกมรุกกับจบสกอร์โคตรดีเลยอะนะฮะ รู้สึกว่าเกมรุกกับจบสกอร์โคตรดี เห็นไหม มันจะดีกว่าทุกเวอร์ชันอะเนี่ยยิงไกลน่าจะโหด ยิงไกลน่าจะโหด เกมรุกจบสกอร์ พลังการยิงอะ พลังการยิงก็ดีกว่านะครับผม ยิงไกลน่าจะโหดนะ เนี่ย ได้เกมรุกได้จบสกอร์ ได้ พลังการยิงไม่ได้แต่ยิงดีอ่ะนะเวอร์ชันเนี้ยหลากหลายได้ความหลากหลายที่แบบ โอเดการ์ด ครบเครื่องนะเอาจริงนะมันก็ครบเครื่องของมันนะ เกมรุกจบสกอร์จ่ายบอลครองบอลเกมรับ นะครับผม ครบเครื่องนะโอเดการ์ด ตัว eFootball 94เองเหรอ โอ้โหห่างว่ะ นะตัว94คือเทียบไม่ติดเลยถ้ามัน96เนี่ยมันจะสูสีกันอยู่นะ เกมรุกเนี่ยเห็นไหมได้เกมรุกได้จบสกอร์ที่โคตรห่าง นะฮะอย่างอื่นคือผมว่ามันเฉยๆมันไม่ได้ห่างกันมากนะแต่มาได้เกมรุกกับจบสกอร์นั่นแหละผมว่า นะตัวล่าสุดทีเด็ดอยู่นะ มีทีเด็ดอยู่นะ นะฮะเนี่ย โหจบสกอร์บวก10นะครับผม ถ้าเทียบเฉพาะ96ด้วยกันนะมันจะมีเวอร์ชันนี้ มันจะมีตัวโค้ดบูทแล้วมันจะมีตัว Derby Day 3เวอร์ชันที่เป็น96นะ เอา Derby Day ก่อน เอา Derby Day ก่อน ปึ๊บ Derby Day เนี่ยต้องยอมรับว่ามันครองบอล น่าจะเป็นตัวที่ครองบอลดีสุดของโอเดการ์ดแล้วนะครับผมนะแต่ตัวล่าสุดจะได้เกมรุกที่ดีกว่าเยอะ นะได้สองสั้นดีกว่าได้จบสกอร์ดีกว่า ได้พลังการยิงดีกว่าโอ้โห เอาจริงนะ เอาจริงนะ ถ้าครองบอลมันห่างกันไม่เยอะนะให้ตัวนี้ดีกว่านะจริงแต่สไตล์เนี่ยคนละสไตล์นะ นะ แม่ มีทีเด็ดนะครับผมตัวล่าสุดมีทีเด็ดนะ มีทีเด็ดนะ โอเค ตัวนี้อันนี้พอสูสีแต่สุดท้ายก็ได้เกมรุกอยู่ดีได้เกมรุก นะได้จบสกอร์ นะครับผม ได้เกมรุกได้จบสกอร์ เฮ้ย ว่ามันดีนะ ว่ามันดีนะ นะมันดีนะ ตัวล่าสุด นะครับผมถามว่า ตัว963เวอร์ชันเนี่ยเวอร์ชันไหนดีกว่ากันมันพูดยากว่ะนะมันก็ได้ไปคนละแบบนะครับผมแต่มันก็ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันแต่94เนี่ย 94เนี่ยเรื่องยังเทียบไม่ติดแหละ แต่ตัว95ไม่มีนะโอเดการ์ดมี94แล้วก็โดดมา96เลย นะครับผมส่วนตัว Showtime เนี่ย ดีสุดอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ดีสุดอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นฟีเจอร์96เนี่ยก็จะเป็น3เวอร์ชันนี้แหละ3เวอร์ชันที่เป็น96นี่แหละที่ดีที่สุดของโอเดการ์ดนะแต่ตัวล่าสุดที่เด็ดก็คือ จบสกอร์หาช่อง นะครับผมหาช่องดีเกมรุกดีจบสกอร์ยิงไกลน่าจะโหด นะครับผมโอเค โอเค ก็ พอมีทีเด็ดบ้างนะครับผมแต่จ่ายบอลไม่แย่นะ จ่ายบอลไม่แย่นะสองสั้นน่ะรู้สึกว่าจะดีกว่า พวกนี้ด้วยซ้ำนะครับผม เออว่ะดีกว่าว่ะ สองสั้นดีกว่านะ สองสั้นดีกว่า ดีกว่าทุกเวอร์ชันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ สองสั้นดีกว่าแต่เปิดบอลก็ ยังมีตัวที่ดีกว่าอยู่ นะแต่สองสั้นน่ะดีกว่าแน่ๆ จบสกอร์ดีกว่าแน่ๆ เออว่ะตัวล่าสุดดีนะ ตัวล่าสุดดีนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับโดยการนะครับผมก็ ถ้าเป็นกลางรุกก็เป็น3เวอร์ชันที่เป็น96นี่แหละนะ3เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน96นะของโอเดการ์ดที่ค่อนข้างที่จะดูดีนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.